สวัสดีครับ วันนี้ร้าน GTR Bike รังสิตคลอง 4 นะครับ มารีวิวจักรยานมินิ Trinx Z5 นะครับ มาดูกันนะครับว่าสเปคเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็นล้อ 20 นิ้วนะครับ เกียร์เป็นชิมาโน่นะครับ ดิสเบรกเคเบิล แกนปลดเร็ว 24 speed นะครับ เฟรมอลูมิเนียม เป็นรถสายชิคนะฮะ สายแฟชั่น จานหน้ามี 3 ใบนะครับ 4 speed ข้างหลังมี 8 ตีนถีบเป็นอัลตัสนะครับ สวยงามเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ GTR Bike 0802515885 นะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ